สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ กับผมอาจารย์อรุณ รุ่งเรืองเมืองยศนะครับ ก็ เป็น ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการ ตอกตะกรุดฝังตะกรุดทองใต้ท้องแขน สืบตำราหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ โดยผู้รับตำราก็คือหลวงพ่อแป๊ะ หรือพระครูยติธรรมานุยุต เจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์กับผมก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณแล้วก็ ช่วงหลังก็มาเป็นมาพบเจอหลวงพ่อแป๊ะก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแป๊ะ <coughs> ก็ทุกวันนี้ก็ยัง ทำพิธีเป็นผู้ตอกตะกรุดฝังตะกรุดใต้ท้องแขน ให้หลวงพ่อแป๊ะให้วัดสว่างอารมณ์อยู่เฉพาะ เสาร์อาทิตย์นะครับแต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะฮะก็ พิธีกรรมก็งดไปก่อนนะฮะ ก็ธรรมดาก็จะเป็นผู้ช่วย เป็นช่วยอยู่วัดก็เป็นพิธีกรรมพิธีการเป็น ผู้ประชาสัมพันธ์ชี้แนะแนวทางให้ญาติโยมที่เดินทางมาวัดสว่างอารมณ์ ได้ ปฏิบัติถูกว่าควรไหว้ตรงไหนทำอะไรตรงไหนอย่างไรนะครับนะ ก็วันนี้มีโอกาสพบเจอพวก ท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับนะฮะ
ทีนี้ผมอยาก สอบถามว่า เกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ อาจารย์อรุณลองเล่าให้ฟังหน่อยในส่วนตัวมีประสบการณ์มีความเชื่ออะไรอย่างไรที่ไหนบ้างครับ
ครับผม ก็ สำหรับเรื่องประสบการณ์ เอา กระชับเลยก็คือเรื่องตะกรุดทองนะฮะ ตะกรุดทองใต้ท้องแขนเนี่ยเมื่อผมอายุ <coughs> 20 กว่าเนี่ย เรื่องความเชื่อ เรื่องปาฏิหาริย์อะไรนี่ผมไม่ค่อยเชื่อนะครับ ยุคนู้นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนี่ยท่านดังมากๆพ.ศ. 2534 นะครับ ก็มีคนเขาชวนไปกราบหลวงพ่อคูณแล้วก็ไปทำพิธีฝังตะกรุดนะครับ ก็ผมก็ไปด้วย กระแสเบื้องต้นผมไปด้วยกระแสใช่ไหมเพราะ ผมเป็นคนที่เชื่ออะไรยากนะฮะแต่ชอบทางด้าน พวกนี้ไม่ชอบแต่เป็นเชื่อยากนะฮะ เมื่อ 2534 ผมก็ไปถึงผมก็ ไปวัดบ้านไร่ก็ไป ฝังตะกรุดทอง มา3 ดอกใต้ท้องแขนตรงเนี้ยสมัยนู้นนะครับ หลวงพ่อคูณท่าน ก็เป็นผู้เสกผู้เป่าก็มีลูกศิษย์ท่าน ฝังให้แล้วก็เป็นผู้เสกผู้เป่านะครับ ก็ พอหลังจาก ฝังตะกรุดเสร็จแล้วพบหลวงพ่อคูณท่าน เป่าเสกให้แล้วก็เคาะกะโหลกโขกกระบาลให้สมัยนู้นแล้วนะครับ ผมก็เดินทางกลับกรุงเทพ เดินทางกลับกรุงเทพก็ด้วยรถเจ้านายก็ไปด้วยกันเจ้านายเป็นคนขับ นะท่านก็รีบ เจ้านายท่านก็รีบเข้ากรุงเทพก็ขับเร็ว ด้วยความเร็วประมาณ160 170เนี่ยเราก็เลยความรู้สึกว่า รถเร็วนี่โอกาสมันจะประสบอุบัติเหตุง่ายนะฮะ แต่สำหรับเรื่องการฝึกสมาธิอะไรนี่ผมทำมา ตั้งแต่ก่อนอยู่แล้วสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิ นะครับ พอเราจับสมาธิวันนั้นก็รถวิ่งอยู่160เราก็จับสมาธิเดินสมาธิเข้าความรู้สึกว่า เหมือนกับ มันมี พลังแสงแดงๆอะไรเนี่ย
ครับ
ลงมาทักจากหัวมาครอบถึงตัวเราฟุบ
อืม
พอสัมผัสได้หลังนั้นบอกโอ้โหเนี่ย หลวงพ่อคูณนี่ท่านเป็นพระที่ไม่ธรรมดา
อืม
เราด้วยความเชื่อและศรัทธาเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จากประสบการณ์ต่างๆจากนั้นมาผมก็มี เรื่องแคล้วคลาด อยู่เรื่อยๆนะครับเรื่องแคล้วคลาดอยู่เรื่อยๆ อย่างเช่นเมื่อปี 2547 48 ผมจำได้นะ สมัยนู้นผมก็มาเป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อแป๊ะแล้วล่ะมาเจอท่านแล้ว มาเจอหลวงพ่อแป๊ะแต่ว่าก็คุยกันเรื่อง หลวงพ่อคูณ
อืม
นะก็คุยกันเรื่องหลวงพ่อคูณ ก็เวลาหลวงพ่อแป๊ะท่านเสกท่านเป่าเดี๋ยวท่านจะไม่เพี้ยงเพี้ยงใช่ไหมท่านจะขออนุญาตนะครับ
ครับ
ภาษาชาวบ้านท่านจะทุยทุยทุย ผมก็จะ สะกิดใจว่าเอ๊ะคาถาทุยทุยเนี่ยมันของใคร
อืม
นะพอนึกไปนึกมาอ๋อสมัยผมไปฝังตะกรุดกับหลวงพ่อคูณท่านไม่ได้เพี้ยง เวลาท่านเป่าท่านไม่เพี้ยง
ครับ
ท่านทุยทุยทุย แล้วก็ผมก็เลยคุยกันกับหลวงพ่อแปะ บอกโอ้ท่านก็พูดว่า ท่านไปเคยไป เดินทางไปฉันข้าวกับหลวงพ่อคูณสมัยยังไม่ได้ดังโด่งอะไรหรอก
หลวงพ่อคูณนั่นนะ
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนี่ยแล้วท่านก็คุยเรื่องตะกรุด เนี่ยหลวงพ่อแป๊ะท่านก็บอกว่าท่านก็ไปคุยเคล็ดลับวิชาจากหลวงพ่อคูณมา
ครับ
นะ ก็ไปถามเคล็ดลับวิชาการทำตะกรุดทองใต้ท้องแขนเนี่ยกับหลวงพ่อคูณมาแต่ยุคนู้นท่านรับมาแล้วท่านก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะ
ครับ
ฮะ แล้วเนี่ยเมื่อประมาณปี 47-48 อ่ะ ผมขับรถไป ลงไปเพชรบุรีถนนเพชรเกษมเนี่ย
ครับ
มัน ถนนเพชรเกษมก็จะมีอยู่4เลนผมอยู่วิ่งอยู่เลนที่3จากขอบทางด้านซ้ายไล่มา
อ่า
แล้วก็มี รถอีกคันหนึ่งที่อยู่เลนที่2อยู่หน้าผม
ครับ
แต่ทั้งที่ถนนมันก็โล่งๆนะความรู้สึกเราขับรถไปเงี้ย จิตมันก็บอกว่า รถคันนี้มันน่าจะหักออกมาปาดหน้าเรานะ พอนึกแค่นั้นแหละครับออกมาจริงๆเลย แวบออกมาผมก็แตะเบรกแล้วก็ตีขวาหลบไปนะฮะนี่คือ เขาเรียกว่าเส้นยาแดงฝ่าผ่าแปดเลยแหละ
ทั้งที่ด้านหน้าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับถนนโล่งๆฮะ ผมก็วิ่งไปร้อยกว่า110 120หรือกำลังอัดส่งไปกำลังจะขึ้นเต็มที่แต่จิตมันบอกมาว่าเอ๊ะคันนี้สงสัยต้องหักออกมา
แล้วก็หักมาจริง
หักมาจริงๆและเรื่องอุบัติเหตุเรื่องรถอย่างเงี้ยผมเจอมันไม่ใช่ตรงนี้ที่เดียว
ๆอ๋อ
ที่สุวรรณภูมิผมก็เจอเหมือนกัน
ครับ
ขับรถกลับบ้านบ้านผมอยู่ยโสธร
ครับ
มันก็เป็นทางสามแยกเข้ามา ผมก็มองเห็นรถแล้วล่ะ ผมก็วิ่งทางตรงเพราะมันเป็นสามแยกมาทางเชื่อมผมใช่ไหมผมก็ตรงไปก่อนที่จะเข้าสุวรรณภูมิเป็นสามแยก ใจเราก็บอกสงสัยมันจะไม่เบรก แล้วก็จริงๆด้วยเขาไม่เบรกจริงๆแล้วเขาออกมาพรวดเลยนะเขาวิ่งออกมาพรวด
โอ้โห
อันนี้มันก็แปลก
ชนไหมครับวันนั้น
ไม่ได้ชนครับเพราะว่าความรู้สึกเราคิดอย่างนั้นแล้วก็เห็นเขาออกมาแล้วก็เราก็แตะเบรกทัน
มีอะไรมีไฟเบรกเขาเตือนก่อนไหมว่าเขาจะเบรกอะไร
มันวิ่งตัดออกมาอย่างเงี้ยผมวิ่งอย่างเงี้ยแล้วเขาออกมาอย่างเงี้ย
ตัดหน้าไปเลย
ใช่ตัดหน้ามาเลย
โอ้
ตอนนั้นมันสมัยนู้นมันไม่มียังไม่มีสัญญาณไฟเขียวไฟแดง
ก็เรียกว่าเฉียดตาย
ครับเฉียดอันนี้เฉียดจริงๆเลยตรงเนี้ย
วันนั้นถ้าชนจะเป็นไงฮะ
เรียบร้อยครับ
ไม่ได้มาเป็นอาจารย์รุนวันนี้
ไม่ได้มาเป็นแน่นอนนะฮะ
ทราบข่าวว่าไป ตกบ่อน้ำอะไรยังไงครับ
โอ้เมื่อตอนนู้นอายุ20กว่านะฮะ20กว่า ก็ประมาณปี30กว่า30กว่าผมก็ไปเที่ยวจันทบุรีไปกับญาติ ไปหาญาติที่จันทบุรีแล้วก็พากันไปเที่ยวน้ำตกผิว
ครับ
นะเมื่อก่อนนี้ไอ้เรื่องพวก อักขระเลขยันต์เครื่องรางของขลังอันนี้ยังไม่เท่าไหร่เพราะช่วงนั้นยังวัยรุ่นอยู่ แล้วก็ ผมก็น้ำตกผิวเขาจะมีอ่างอ่ะ มีอ่างน้ำตกมันหล่นลงมาจากบนแล้วก็มีอ่างกลมๆอยู่แล้วก็น้ำมันจะเหมือนไหลล้นอ่างแล้วก็ออกมาตามธารน้ำ ถ้าท่านใดเคยไปก็น่าจะนึกภาพออกนะครับ
อ่างที่เคยมีเรื่องราวของคนตาย
ถูกต้องครับ กิติศักดิ์ล่ำลือเนี่ยเขาเป็นร้อยร้อยศพแล้วตรงนั้นน่ะ
ครับ
บ่อตรงนั้นน่ะ
แล้วประสบการณ์ยังไง
ก็วันนั้นผมก็ ธรรมดาผมว่ายน้ำไม่เป็นผมก็ไม่ได้ลงเล่นน้ำ
ครับ
แล้วผมก็เดินดูปลามันจะมีปลาเยอะใช่ไหมผมเดินดูปลาตามธารน้ำที่มันไหลมาเดินเดินเดินให้อาหารไปเรื่อยอาหารไปเรื่อย
รอบๆบ่อ
ยังคือมันเป็นบ่อมันอยู่เงี้ยแล้วก็น้ำธารน้ำมันไหลออกมาเงี้ยเป็นธารไหลแล้วผมก็เดินผมลืมไป หล่นลงบ่อนั้นปั๊ม หล่นลงเลย
แล้วใครช่วยขึ้นมาได้ครับ
ก็ด้วยความเรามีสติแล้วก็นึกถึงพระนึกถึงพระคุณ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับผมก็ ผมใส่กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบพอขยับตัวปุ๊บมันก็จะจมทันทีขยับตัวก็จมผมก็เลยตั้งสตินึกถึง พระนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็เราก็คงจะตายอยู่ตรงนี้เนาะ ได้ยินแต่กิตติศักดิ์เขาว่าน้ำตกผิวนี่มันน้ำตก เขาเรียกว่าน้ำตกมันไหลร้อยศพแล้วอ่ะ ก็คิดว่าเราคงเป็นหนึ่งในนั้นน่ะแล้วก็นึกถึงแม่ว่าสงสัยแม่ เราตายตรงนี้แม่คงจะเสียใจมากก็นึกถึงไป
ครับ
แล้วอยู่นิ่งๆแล้วมันก็เหมือนกับตัวเรามันลอยลอยเข้าขอบอ่างเองอ่ะ
อืม
แล้วก็ ตะกายหินขึ้นมาโผล่ขึ้นมาได้รอดพ้น แล้วนี่ถือว่านี่ก็เฉียดตายจริงๆอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งที่ว่ายน้ำไม่เป็น
ว่ายน้ำไม่เป็นครับรอดมาได้ผมก็ยังงงตัวเองอ่ะ แล้วก็ขึ้นมา คุยกันคนแถวนั้นเขาบอกมันเป็น ไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่น่าจะรอด
อืม
ขนาดคนว่ายน้ำเป็นยังไม่รอดเลย
โอ้
ถ้าจมลงจมลงตรงนั้น นะ
เรียกว่านี่ประสบการณ์เฉียดตาย
ครับ
งั้นถามว่าอย่างนี้เนี่ย เชื่อว่า เกิดจาก ความศรัทธา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้บูชาอยู่เป็นประจำ ของที่อยู่ในตัววันนี้มีอะไรบ้างโชว์ให้ดูหน่อย
วันนี้นะฮะวันนี้ สิ่งที่ หนึ่ง ตะกรุดทองใต้ท้องแขนเนี่ยอยู่กับกายผมมาตั้งแต่ปี 34แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยมา
อืม
แล้วก็ อักขระเลขยันต์ครูบาอาจารย์หลายๆท่าน
อืม
คาระที่เป็นฆราวาสก็มีเสือหัวขาด ทั้งแถวเสือหัวขาดตั้งแถวอุบล
อืม
ยันสักยันเสือหัวขาดตั้งแต่ปี 35แล้วก็มา
ครับ
หลวงพ่อแลวัดพระทรงเพชรบุรีนี่ก็ครูบาอาจารย์ผมก็ไปสักยันต์ข้างหลัง นะฮะ แล้วก็หลวงพ่ออุ่นวัดตันกง นี่ก็ไปให้ท่านนั่งจาน
อาจารย์ก็มองให้
เอามาให้หลวงปู่คำบุวัดกุดชมพู นี่ ก็ไปให้ท่านจารย์กับหม่อมให้แล้วก็โดยเฉพาะ หลวงพ่อแป๊ะนะครับ แล้วก็ครูบาอาจารย์นะฮะ ทุกวันนี้ก็หลักๆนี่แหละครับ
โชว์ให้ดูหน่อยครับ
พระเงินพระทอง วัดสว่างอารมณ์เนี่ยพระเงินพระทองหลวงพ่อรวยเนี่ย อันนี้รูปแบบจะเป็นเหรียญ กับ พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยนี่แหละองค์นี้แหละองค์ข้างหลังที่ผมนั่งนี่แหละ แล้วก็มีหันข้างหลวงปู่โต๊ะรุ่นสร้างโรงเรียน
อืม
นะครับพระผงนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออีกท่านหนึ่งก็คือ หลวงปู่ฤาษีดำหลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าซุงนะครับ2 เหรียญนะครับ แล้วก็ หลักๆก็จะเป็นหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อแป๊ะนี่แหละในตัว โดยเฉพาะพระเงินพระทองเนี่ย เชื่อและศรัทธา
ก็เรียกว่าติดตัวเราทุกวันคืน
ครับ
ออกไปไหนต้อง
ต้องมีฮะต้องมีฮะต้องมีนิมนต์เพราะว่ามัน
นิมนต์ไว้ก่อน
3-4 องค์หลักๆนี่แหละ
โดยเฉพาะพระเงินพระทองนี่เป็น
พระเงินพระทองเนี่ยพระหลักนะครับต้องโชว์ครับแขวนต้องโชว์นะพระเงินพระทองหลวงพ่อรวยทันใจ
พระหลักเลยในคอ
อย่างทุกวันนี้ท่านที่ อยู่ในสื่อนะครับสื่อดูโซเชียลต่างๆหลักๆเลยวัดสว่างอารมณ์นคร วัดสว่างอารมณ์นครชัยศรีนครปฐมนะครับ ต้องวัดสว่างอารมณ์แคแถวนครชัยศรีนะครับ นครปฐมเนาะ มาต้องไหว้พระเงินพระทองครับนี่องค์นี้องค์ประธานองค์ต้นนะครับเนี่ยก็เรียกว่าองค์ต้น นะฮะ พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยทันใจ คนเขา กิตติศักดิ์กระจรกระจายเพื่อหนึ่งเขามาไหว้พระเงินพระทอง ไหว้ขอพรหรือจะไหว้บนบานศาลกล่าวพระเงินพระทองก็ดี ขายที่ขายบ้านทำธุรกิจการงานเจ็บไข้ได้ป่วย ต่ออายุ ต่อโชคต่อลาภต่อวาสนา
ครับ
เราไหว้พระเงินพระทองเราบอกกล่าวท่านแล้วเราจะบนเราก็บอกไหว้บนบานศาลกล่าวขอพระเงินพระทองให้ท่านช่วย เรื่อง นั้นๆ หรือว่าเราไหว้ขอพรพระเงินพระทอง ขอให้ท่านช่วย เราอยากจะมีอะไรที่มีโชคมีลาภอยากจะขายที่ขายบ้านถ้าเราไหว้บนบานศาลกล่าว เราก็ต้องตั้งสินบน ตามโบราณท่านบอกไว้
ครับ
อย่างเช่นเราจะขายที่ขายบ้านแล้วก็ หลวงพ่อพระเงินพระทองที่ศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันนี้ มาไหว้บนบานศาลกล่าวเพื่อจะขายที่ ตรงนี้ตรงนี้ที่นี้พิกัดตรงนี้ โฉนดเท่าเลขที่เท่านี้จำนวนกี่ ละวากี่ไร่ก็ว่าไป นะครับ ก็ <coughs> ลูกขอบน ให้ขายได้ ภายในเวลา3 วัน 3 อาทิตย์ 3 เดือน ต้องลงท้ายคำว่าไม่ ต้องลงท้ายว่าเวลาเมืองมนุษย์นะครับ ถ้าได้ สำเร็จดังที่ลูกบนไว้ ลูกก็จะถวาย ไข่ไก่จำนวน ปัจจัยจำนวนข้าวสารจำนวนน้ำจำนวนเท่าไหร่
ก็ว่าไปตามกำลังศรัทธา
อันนี้มันอยู่ที่ แต่ละท่านที่จะมาทางวัดไม่มีกฎเกณฑ์ว่าจะต้องยันอันนู้นเท่านี้อันนี้เท่านี้ไม่มีนะครับ ก็คือให้ท่านที่จะสละได้นะอย่างมา บนเนี่ยจะสละอะไรได้ก็เอาเท่าไหร่ก็ได้แล้วทีนี้ผมจะบอกไว้อีกอย่างหนึ่งเลยนะ ท่านที่บน อันนี้ผมขอพูดทั้งหมดเลยแหละ
ครับ
ตามโบราณท่านบอกว่าเราบนบานศาลกล่าวอะไรไว้จำนวนเท่าไหร่ เวลาแก้บนน่ะ ถวายเสร็จแล้วเราสาธุแล้วต้องหันหลังให้สินบนถึงเรียกว่าแก้บนแล้วขาด ที่เห็นทำกันอยู่ทุกวันนี้ทำผิดมากกว่าถูก เพราะไม่มีใครบอก บางคนบางท่านอาจจะแย้งนะอาจจะแย้งก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยได้ยินบุรพาจารย์โบราณท่านกล่าวมาท่านพูดมาผมก็นำมา เล่าให้เป็นประสบการณ์ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังด้วยคนโบราณเขาบอกว่าแก้บนให้ขาดต้องหันหลังให้สินบนว่าแก้บนแล้วขาดหรือ คำโบราณเขาบอกฆ่าช้างอย่าเสียดายเกลือ เนี่ยมันต้องอย่างนั้นอันนี้เราฝากไว้นะครับใครเชื่อก็ทำตามไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านอันนี้ไม่ได้ว่าเนาะนะครับผมฝากด้วยไว้ด้วยความเคารพนะฮะตามคำโบราณ หลวงพ่อที่ ได้มีข้าวสาร มีอาหารแห้งอะไรเนี่ย ไปออกแจกจ่าย ช่วย สงเคราะห์แต่ละที่ละที่อย่างเช่น มอบน้ำให้น้ำดื่มให้โรงพยาบาลสนามทุก ศูนย์ของนครปฐม ไปช่วยโรงพยาบาลสนามต่างๆตาม ปริมณฑลแล้วก็ ช่วยมอบให้คุณสรยุทธ์ ไป ดำเนินการต่อไปแล้วก็ไปสงเคราะห์ ชาวบ้านที่ ตำบลคลองใหม่ตำบล ท่าตำหนักตำบลท่ากระชับตำบลขุนแก้ว ก็มอบให้ฝ่ายปกครองเอาไปดำเนินการแทน ก็ด้วยได้แรงศรัทธาของญาติโยมนี่แหละ บางคนบางท่านมีศรัทธาก็นำของมาบริจาคโดยตรง อย่างเช่นมีข้าวสารมามีไข่มีข้าวสารมามีน้ำดื่มมามี พืชผักอะไรมา อันนั้นก็โดยตรงแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือได้จากพระเงินพระทอง ได้จากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์นี่แหละ อย่างเช่นเขามาไหว้พระเงินพระทองประสบความสำเร็จนำไข่มาแก้บนนำข้าวมาแก้บนน้ำมาถวายแก้บน นำปัจจัยมาถวายแก้บนหลวงพ่อแป๊ะก็ได้มาแล้วก็กระจายไปสงเคราะห์แต่ละจุดละจุดไปอันนี้เราถือว่าเราได้บารมีพระเงินพระทอง ได้บารมีเทพเทวดาณวัดสว่างอารมณ์แห่งเนี้ย มี สงเคราะห์ชาวบ้าน ก็วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ ต้องใช้คำว่าวัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วนะเดี๋ยวเพราะว่าวัดสว่างอารมณ์มีสองวัดสว่างอารมณ์นะเราต้องใช้คำว่า วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมพิกัดก็คืออยู่ ถนนเพชรเกษมขาออกจากกรุงเทพนะครับกิโลเมตรที่39โดยประมาณนะครับเข้าจากถนนเพชรเกษมมาก็ไม่ไกลก็มี เข้ามาง่ายนะฮะ แต่ตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ด้วยมาตรการของสบคนะครับ ทางวัดก็ไม่มีกิจกรรมอะไรที่จะมานัดรวมตัวรวมคนให้เกิน 20 คนตามคำสั่งของศูนย์สบค นะครับแต่ว่าวัดสว่างอารมณ์ก็ยังเปิดโอกาสให้ญาติโยม ได้มาไหว้พระ นะครับมาขอไหว้พระเงินพระทองขอพรพระเงินพระทองขอพรเทพเทวดา นะ ก็ มาทำบุญต่างๆได้ ตามแต่ต้องภายใต้กฎกติกาของศูนย์บริหารราชการ ฉุกเฉินนะครับ เราต้องปฏิบัติให้เข้มงวดนะครับเพราะว่าวัดสว่างอารมณ์ก็มีจุดคัดกรองก่อนที่จะเข้าแล้วก็ เข้ามาแล้วเราก็ต้องเว้นระยะห่างนะครับนะก็ต้องปฏิบัติให้ เข้มงวด นะครับและรัดกุมนะครับวัดสว่างอารมณ์ก็ ท่านใดจะมาก็ยังมาได้นะฮะแต่ว่าไม่มีกิจกรรมอะไรที่จะรวมตัวกัน20 คนขึ้นไปไม่มีนะครับ นะ สามารถที่จะมาไหว้พระทำบุญมาถวายสังฆทานมา
เข้าพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชุดใหญ่
ทำ
ทุกวันศุกร์วันเสาร์และ
เจิมหน้ากับหลวงพ่อแป๊ะได้นะครับหรือ ท่านใดมีศรัทธามาก็จะนำน้ำดื่มมา มอบให้หลวงพ่อแป๊ะเพื่อจะได้กระจายไปช่วย สังคม ช่วยโรงพยาบาลศูนย์ต่างๆนะครับตอนนี้บ้านเมืองเราก็ต้องการน้ำใจให้กันและกันนะครับคนไทยนะครับก็ขอฝากไว้นะครับ